ผู้นำเกาหลีเหนือท้าทายประชาคมโลกด้วยการประกาศว่าจะส่งดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศเพิ่มขึ้นอีกค่ะ ขณะเดียวกันล่าสุดผู้นำของสหรัฐอเมริกาลงนามในการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรโดยเน้นไปที่การตัดเส้นทางทางการเงินของเกาหลีเหนือที่จะนำไปใช้ในการพัฒนาโครงการหัวรบนิวเคลียร์
Weeks ago,
นายบารักโอบามาประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาลงนามในคำสั่งเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรชุดใหม่ต่อเกาหลีเหนือ
a cybersecurity national that addresses what increasingly
โดยพุ่ง เป้าไปที่บุคคลที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าอุปกรณ์และเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์ที่มี
the American people understand as our challenge. And for that reason, part of this cybersecurity national
อานุภาพทำลายล้างสูงเข้าไปในเกาหลีเหนือรวมทั้งผู้ที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิมนุษยชนในเกาหลีเหนือด้วย
was to together a bipartisan whose task was not
นอกจากนี้ยังมีมาตรการตัดเส้นทางทางการเงินของเกาหลีเหนือ
generate bad report and collect dust,
ที่จะนำไปใช้พัฒนาหัวรบ นิวเคลียร์
but in a timely way focuses on
ไม่ว่าจะเป็นการฟอก เงินหรือการ ลักลอบขนยาเสพติด
what are the long-term
ซึ่งเชื่อว่า เป็นช่องทาง
sanctions of John Sano,
หลักๆที่ทำให้ เกาหลีเหนือมีเงินหลายล้านดอลลาร์สหรัฐ
who is the former C E O of I B M. So
รวมทั้งยังถือเป็นครั้ง แรกที่สหรัฐอเมริกาวางกรอบการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเพื่อตอบโต้กรณีที่มีการคุกคามทางไซเบอร์
he knows a little bit about computers. But he has also served in a variety of nonprofit and advisory boards.
แม้จะมีการเพิ่มมาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือแต่
Very deeply about
สหรัฐอเมริกายังขอให้คงงบประมาณสนับสนุนโครงการด้านมนุษยธรรมมูลค่า
the
ห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาท และส่งสัญญาณวิทยุกระจายเสียงเข้าไปในเกาหลีเหนือขณะที่นายฟูมิโอะ คิชิดะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศญี่ปุ่นระบุว่าการที่แต่ละประเทศใช้มาตรการคว่ำบาตรเกาหลีเหนือเป็นการส่งข้อความที่ชัดเจนไปยังเกาหลีเหนือและหวังว่ามาตรการเหล่านี้จะนำไปสู่การลงมติของคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติ ด้านนายโชจุนฮยุก โฆษกกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้ระบุว่ารัฐบาลเกาหลีใต้พอใจกับมาตรการคว่ำบาตรของสหรัฐอเมริกาที่มีต่อเกาหลีเหนือและผลลัพธ์ที่ได้มาจากการคว่ำบาตรประกอบกับ
이월 십구일 금요일
มาตรการของรัฐบาลเกาหลีใต้และประเทศอื่นๆจะช่วย
오바마 미국 대통령이 이천십육 년
เสริมสร้างความพยายามของนานาชาติที่จะทำให้เกาหลีเหนือได้รับผลตอบแทนที่เหมาะสมจากการกระทำที่ยั่วยุด้านนิวเคลียร์และขีปนาวุธ
대북제재 이행 법안에 서명함으로써 법안이 발효된 것을 환영한다.
ด้านนายคิมจองอึนผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือประกาศว่าเกาหลีเหนือเตรียมที่จะปล่อยดาวเทียมขึ้นสู่อวกาศเพิ่มขึ้นอีกเนื่องจากการสำรวจอวกาศนั้นเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของเกาหลีเหนือ นอกจากนี้ผู้นำเกาหลีเหนือยังได้กล่าวชื่นชมคณะนักวิทยาศาสตร์ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการยิงจรวดปล่อยดาวเทียมเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอีกด้วย